แสดงว่ามีใจแท้เลยโอ้ฟ้าเอ้ยคือพอมี แต่ฝากมันสูงบ่คะ มีปัญหาบ่คะเอ็ดไอสมัยกันนั้นดูบ่สังเอาไว้ไว้
ไม่จำสักทีว่าเธอที่หลอกฉัน
หลังจากที่ทำคลิปแกะกล่องไปวันก่อนนะครับ หลังจากที่ลองใช้ดูเบื้องต้นแล้ว วันนี้จะมารีวิวแล้วกัน อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องลำโพงอะไรมาก แต่ว่าอ่ะเอาง่ายๆคือรีวิวตามการใช้งานเลย สำหรับคนที่ ซื้อไปนะครับ เบื้องต้นก็คือ จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองทำให้ดู อันนี้จะเป็นปุ่มเปิด ถ้าเราเคยเชื่อมต่อกับบลูทูธเครื่องไหนแล้ว เวลาเราเปิดขึ้นมามันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลย ประมาณนี้ โอเค อันนี้มันก็เชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวลองเปิดดูสักเพลงแล้วกัน เดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกัน อ่า โอเค อันนี้เอาเสียงเบาๆก่อน เสียง เราสามารถปรับไฟตรงนี้ได้ นี่เราปรับให้มันหมุนแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ กดอีกรอบนึงก็จะเป็นแบบนี้ นี่เราสามารถปรับได้หลายแบบเลย อันนี้ก็คือปิด แล้วกดไปเรื่อยๆมันก็จะสลับไปตามโหมดไฟของมันไปเรื่อยๆ แล้วกดสลับไฟไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดของมัน มีไม่กี่โหมดน่าจะสัก หกถึงเจ็ด โหมด พอหมดโหมดมาแล้วมันก็จะเป็นปิดไฟ ถ้าเราเปิดอีกรอบ กดอีกรอบนึง นี่ไฟก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม เราเลือกปิดได้หรือว่าเลือกสลับได้หลายแบบ โอเค อันนี้น่าจะเป็นปุ่มโหมดสำหรับ เชื่อมต่อลำโพงสองตัว ถ้าเกิดเรามีอันนี้สองตัวเราสามารถเชื่อมต่อกันได้ คือมันจะดังพร้อมกัน อันนี้ผมก็มีแค่ตัวเดียวอาจจะไม่ได้ลองให้ดู ส่วนอันนี้ จะเป็นการปุ่มตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นเปิดเพลง อันนี้เลื่อนเพลง สลับไปมาเลื่อนไปข้างหน้าเลื่อนกลับมาอะไรอย่างนี้ สำหรับปุ่มนี้ก็น่าจะรู้กันละ ว่าเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นวอลลุ่มนั่นเอง เป็นหมุนแบบนี้ด้วยนะโหเท่อยู่เหมือนกันมีไฟด้วย สำหรับปุ่มอะไรต่างๆการควบคุมคงจะมีแค่นี้นะไม่ได้มีเยอะอะไรมากกว่านี้ อ่าข้างหลัง จะมีอันนี้จะเป็นอ่าพอร์ต ยู เอส บี เราสามารถเสียบ ยู เอส บี ใส่ Memory Card ฟังเพลงอันนี้จะเป็น ที เอฟ Card จะเป็นอ่า Micro เอส ดี Card เราเอามาเสียบตรงนี้ได้มี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบหูฟังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นพอร์ตชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี ซี ดูทันสมัยมากเลยนะ ยู เอส บี ซี เลยนะ เป็นพอร์ตเดียวกับมือถือ รุ่นใหม่ๆอ่ะ โดยรวมก็ ดูดีมาก สามพัน บาทอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคอะไรของเขาก็คือ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะน่าจะเชื่อมต่อได้ ระยะไกล สิบ เมตรแล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่คือตัวนี้น่าจะ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะ ระยะเวลาเปิดต่อเนื่อง หกถึงเก้า ชั่วโมง ประมาณนี้จากที่ลองใช้จริงๆอ่ะมันได้นะ หกถึงเก้า ชั่วโมง ถ้าเราเปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สัก เก้าถึงสิบ ชั่วโมงได้เลย แต่ถ้าเปิดสุดก็น่าจะสัก ห้าถึงหก ชั่วโมงประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นบอกพอร์ตต่างๆ โอเคน่าจะมีแค่นี้ ทีนี้เรามาลองฟังดูเสียงกันว่า มันเป็นยังไง สำหรับเรื่องเสียง ตามที่อันนี้ผมไม่ได้มีความรู้เรื่อง เครื่องเสียงอะไรมาก แต่ว่าตามการใช้งานจริงๆเอาตามความรู้สึกแล้วกันไม่ได้มีทฤษฎีความรู้อะไรขนาดนั้น เป็นลำโพงที่ เสียงดังมากๆโอเคเดี๋ยวลองเปิดให้ดูแล้วกันนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวข้างบ้านด่า อันนี้จะเป็นดูตามนี้เลย นี่เสียง
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you.
ต้องบอกว่า มากเลยนะ
Okay.
เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว ข้างบ้านด่า ยังมีอีกตัวหนึ่งที่แถมมาด้วยก็คือตัวนี้ในวันที่แกะกล่องวันนั้นนี้จะเป็นไมค์ ไมโครโฟน คือเป็นคุณภาพดีนะ เป็นไมค์แบบ เป็นไมค์โลหะ ถ้าซื้อแบบซื้อแยกผมไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่านะ เป็นไมค์แบบราคาหลักพันน่ะ สักพันหกสองพันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าซื้อแยกอ่ะ คือ แล้วมันแถมมากับลำโพงตัวเนี้ย คือดูดูจากวัสดุการประกอบคือมันดูดีมาก แล้วมันก็ค่อนข้างหนัก แล้วก็เป็นโลหะ อันนี้น่าจะเป็นยางนะ แล้วแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นโลหะหมดเลย นี่ มีหน้าจอแสดงผลด้วย แล้วมันก็จะบอกแบบ คลื่นความถี่อ๋อ อันนี้คือจะปรับ Echo ได้ในตัว เพิ่มเป็นระดับ สอง สาม สี่ ห้า ระดับได้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Volume สามารถเพิ่มเสียงไมค์ได้ test test โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โลโล เอ๊ะเดี๋ยวข้างบ้านเขาจะแบบ อะไรอ่ะ มันทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ก็เลย <laughs> เบาๆหน่อย คือขนาดเอาลงแบบสุดๆมากเลยนะ ต่ำสุดอะก็ยังดังอยู่ ถ้าเพิ่มขึ้นไปสูงขึ้นมากๆอะถ้าเรา ถ้าเราเพิ่มขึ้นสูงๆอะมันจะไปใกล้กับตัวไอ้นั่นไม่ได้เว้ย คือเราต้องเอาลงมากลางๆหน่อย นี่ได้อยู่ นี่ ก็ได้อยู่ ปรับ Echo ได้ด้วย เอาง่ายๆอะสรุปให้ง่ายๆผมไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้ใช้ แต่ว่าเป็นไมค์ที่คุณภาพดีมาก และเป็นไมค์ที่ ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วย เป็นพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ก็คือ ใช้ใช้อ่าพอร์ตชาร์จอันเดียวกันกับตัวลำโพงได้เลย เป็นพอร์ตชาร์จแบบเดียวกับมือถือรุ่นใหม่ๆในปัจจุบัน อันนี้ต้องบอกว่าผมชอบมากเพราะว่า ไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม ก็แค่ใช้อันเดียวกับที่ใช้กับมือถือได้เลย และมันก็ดูทันสมัยมากด้วยนะ เพราะปกติอ่าส่วนใหญ่จะเป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี หรือบางอันยังเป็นพอร์ตกลมๆอ่ะแบบโบราณมาก ดูเชยมาก แต่ว่าอันนี้ดูทันสมัยมาก ไม่รู้จะรีวิวอะไรเลย เพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องลำโพงมาก แต่ก็ โอเค เท่าที่ใช้งานมาก็ประมาณนี้แล้วกัน ในพวกเรื่องเสียงเรื่อง เบสอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเปิดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเบสแน่นมาก แต่เอาขึ้นสูงๆหน่อย มันก็จะมีเสียงแหลมเข้ามานิดๆ แต่เบสก็ยังดังอยู่เหมือนเดิม อาจจะสู้รุ่นที่แบบเฮ้ยขายราคาแบบ หมื่นสองหมื่นห้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้ แต่ว่า ราคา สามพัน ผมก็ ก็คิดว่ามันมันเป็นที่สุดอีกอีกตัวหนึ่ง คือ คือจะหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วในราคานี้ประมาณนี้เลย ผมก็เลยเลือกซื้อตัวนี้มาใช้ คือสงกรานต์ นั่งแบบ อ่ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหน้าบ้านคือโอเคเลย นะก็ คงจะมีแค่นี้แล้วกัน ใครอยากได้ก็ซื้อตามครับผม ลิงก์ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเดี๋ยวเอามาแปะไว้ให้ ผมซื้อร้านไหนก็จะเอาลิงก์ของร้านนั้นมาแปะไว้ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ คือผมซื้อเอง แต่ว่าอยากเอามารีวิวให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ไว้ เจอกันใหม่ ถ้าเกิดมีอะไรมาแกะกล่อง มีซื้ออะไรมาสักอย่างก็จะเอามาแกะกล่องให้ดูแล้วกัน สวัสดีครับ